สวัสดีค่ะ วันนี้ตามเคยปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิมค่ะ ลูกๆของแม่กิ่ง ตะมุตะมิมุมใครมุมมันเหมือนเดิม กิจกรรมอะไรเราไม่มีเลยเหรอลูกฮะ มีแม่มีแค่แม่ลูกหยอกกันทองเพิ่ม กับทองเติมสองแม่ลูกเขา พวกหนูหยอกกันเล่นกันแม่ ใช่ไหม เนี่ยค่ะ อันนี้สาวน้อยทองมี แม่กิ่งพาไปดูสองหนุ่ม สองหนุ่มไม่ไปเล่นเหรอลูกฮะ ไม่เล่นเหรอเราสองคนอ่ะนั่งขู่อะไรกัน เนี่ยค่ะ ไม่เอาลูกไม่เอา เจอแบบนี้ต้องจับแยกค่ะ สองหนุ่ม ต้องสลับกันอยู่คนหนึ่งอยู่ในกรงคนนอกกรง แต่แม่กับกิ่งก็จะเปลี่ยนสลับเขาเรื่อยๆค่ะแต่ไม่ได้ให้เขาอยู่ทั้งวัน ไหนชุดหล่อของแม่เนี่ยฮะเจอหน้ากันก็ยำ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 เมื่อกี้ทองแท้ ยำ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 ใส่น้อง น้องก็ยอมซะที่ไหนล่ะ หืเดี๋ยวสิ ดูสาวน้อย กระโดดขึ้นเกาะหาพี่อุ้ยเรา แล้วทองหยดเหรอลูก ฮะ ทองหยดทำอะไร วันนี้ทองหยดทำอะไร เนี่ยค่ะแต่ละคน ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย สองคนนี้เป็นยามเฝ้าประตูเหรอลูกฮะทองจันทร์กับทองเต็มเนี่ย ทองจันทร์กับทองเต็มของแม่เฝ้าประตู เป็นยามเฝ้าประตูให้แม่นะ เนี่ยค่ะ เด็กๆโตไวมากเลยค่ะ โดยเฉพาะทองเต็ม ทองเต็มน้องโตไวมาก ดูน้องสิน่ะ ทองหยอดทองหยอดเดินตามอ้อนแม่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เดินตามอ้อนแม่แบบนี้ขอขนมเลีย แม่ชอบใจอ่อนกับพวกหนูเนี่ยฮะ บางทีเจอความอ้อนก็ทนไม่ไหวค่ะ เจอความอ้อนมากๆแต่แม่กิ่งก็ไม่ได้ให้เขากินบ่อยๆนะคะ อุ้ยอ้อนแม่มากมายดูค่ะ แม่กิ่งถ่ายให้ดูไม่ได้เขาพยายามที่จะหอมแม่ ความอ้อนของเขา อ้อนแม่มากมายอ่ะลูก ทองหยอดเนี่ย หนุ่มน้อยของเราเนี่ยอู้ชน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  เนี่ย เก็บพุงหน่อยสิลูก ฮะ ฮะ สุดหล่อ สุดหล่อเก็บพุงหน่อยลูก น่ะ แต่งพุงโชว์อีกต่างหาก หนุ่มหล่อประจำบ้าน ถุงทองเหรอลูก หืม ถุงทองไม่โตสักทีเราอ่ะ น้องๆโตทันหมดแล้วนะลูก ฮะ หน้าก็นิดเดียว หน้านิดเดียวเด็กคนนี้ แต่พุงป่องอยู่ค่ะแต่หน้าเขานิดเดียว ถุงทองน้องก็เป็นเด็กฉลาดมากเหมือนกันค่ะ ตัวเล็กแต่กินเก่ง อันนี้แมวตัวแรกของแม่กิ่งค่ะ บางที FC ใหม่ๆอาจจะไม่รู้ ถุงทองน้องเป็นแมวตัวแรกของแม่กิ่งที่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงแมว แมวส้มของเรา มาทองมีไปลูกป่ะลงข้างล่างป่ะลูก ทองมี พูดเท่าไหร่ก็ไม่สน ทองมีออกไปข้างนอกป่ะลูกป่ะป่ะน้องๆรอกินข้าวแล้วลูก สายแล้วเร็ว เร็วๆแม่สายแล้วป่ะเร็ว ไม่ยอมออกค่ะ ไม่ยอมออกนอกห้อง พอแม่จะจับก็วิ่งไปซ่อนแอบอยู่ข้างๆนี้ มาไม่มีขนมไม่มีขนม ไม่มีขนม มา เร็วมาออกข้างนอกเนี่ยค่ะ พอแม่ จะเข้าไปใกล้ก็วิ่งหนี แล้วก็ไปแอบมุมโน้นมุมนี้ อยู่ข้างบนไม่ได้ลูกมันร้อน ฮะมันร้อนลูกไม่เอาไม่เอา จะมาเล่นอยู่ในห้องนี้ไม่ได้มันร้อนนะลูกป่าไปลงข้างล่างไปกินข้าว เนี่ยค่ะ และส่วนคนนี้ ก็พันแม่อยู่นี่แหละไม่ไปไหน จริงๆเมื่อกี้เข้ามากันเยอะแล้วค่ะ เข้ามากันเต็มเลยแต่ทีนี้แม่กิ่งเอาออกไปได้แล้วกลุ่มนั้น ก็จะเหลือเนี่ยค่ะเหลือทองมีก็เลยเอาทองแท้อยู่ไว้ล่อก่อน ทองแท้จับได้เพราะทองแท้ พันมือแม่อยู่ พันมือแม่อ้อนอ้อนจะกินหนม เมื่อกี้แม่ให้กินไปแล้วนะลูก ฮะ พอดีเมื่อกี้ให้เขากินไปแล้วค่ะ ให้กินซองหนึ่งแบ่งกันกับทองมี เพราะว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้กิน ปะทองมีปะลูกปะ ปะลูกปะออกนะลูกนะ นะคนเก่งของแม่นะลูกนะ ออกไปข้างนอกลูกมันสายแล้วน้องๆรอกินข้าว นะลูกนะปะ